ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยนะผมเที่ยงนี้กันดีกว่า ว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงวันนี้ กระหึ่มเจลีกญี่ปุ่นเลือกธีราทรติดทีมยอดเยี่ยม โดยกันนี้แบ็กซ้ายชาวไทยนะผมติดทีมยอดเยี่ยมที่ญี่ปุ่นแล้วนะฮะ ซึ่งเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยมีส่วนสำคัญช่วยโยโกฮาม่าเอฟมารินอส บุกแบ่งแต้มบนถิ่นกัมบะโอซาก้าจากการวางบอลยาวแทงบอลแนวลึกด้วยเท้าซ้ายที่แม่นยำและการเล่นเกมรับที่เด็ดขาด ซึ่งล่าสุดทางดันเซนได้เลือกธีราทรแบ็กซ้ายของไทยใส่ในผังสิบเอ็ดตัวจริง ทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ร่วมกันกับแข้งระดับท็อปของเจลีกกันเลยทีเดียว หลังโชว์ผลงานยอดเยี่ยมนะผมช่วยพาต้นสังกัดบุกไปแชร์แต้มกับทางกัมบะโอซาก้าในนัดที่ผ่านมา โดยกันที่ทีมยอดเยี่ยมเจลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง นะผมก็จะมีดังต่อไปนี้ เริ่มจากผู้รักษาประตูก็จะเป็นจุงซุงเรียวของทางคาวาซากิฟอนตาเร่นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นโคเฮทาสุกะของโยโกฮาม่าเอฟซี ยูยะฟุกุดะของกัมบะโอซาก้าธีราทรบุญมาทันของโยโกฮาม่าเอฟมารินอส เลียวยะโองาวะของ เอฟซีโตเกียว ยาซุฮิโร่ฮิราโอกะของเวกันตะเซนได เรนโดดามิเยาของคาวาซากิฟอนตาเร่เรียวเฮชิราซากิของคาชิมะแอตเลอร์ เคนสุเกะนากายของ เอฟซีโตเกียว อาตารุเอซากะของคาชิวะเรโซ และก็มาติอุสของนาโกย่าแกมปัสนะครับ อืม นะฮะ เป็นว่างานนี้โกอุ้มของเรานะฮะ มีดีกรีไม่ธรรมดาจริง ปีนี้เป็นปีของเขาจริงๆนะฮะ ยกให้เลยโกอุ้มคนนี้ ก็ไปติดแฮชแท็กกันได้นะผม เชียร์ไทย เชียร์ไม่เลิก เชียร์นิชิโนะ เชียร์เจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ช่องเก้าใน เอ็ม คอร์ด เอช ดี สดธีรศิลป์หวังคืนสนามช่วยชิมิสึเปิดรังสกันโตสึในวันพรุ่งนี้ โดยกันที่ทางชิมิสึเอสพาวนะผมที่แพ้มา ห้า เกมรวดนะฮะ มีคิวเปิดบ้านปะทะกับทางซากันโตสึนะผมที่พ่ายมา สี่ เกมติด เจ้าถิ่นได้ข่าวดีเมื่อเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา หายเจ็บลงซ้อมกับทีมได้แล้ว ลุ้นมีชื่อในเกมนี้เช่นกัน โดยสถิติเล็กแรกที่เปิดบ้านนะผมเสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง ช่องนาย เอ็ม คอร์ด เอช ดี หมายเลข สามสิบ พร้อมยิงสด เที่ยงตรงของวันนี้เตรียมตัวรับชมกันได้เลยครับ โดยที่สนาม ไอ ไอ Stadium นี่ห้องไดระจะเตะกันเวลา สิบสองนาฬิกานะฮะ ตามเวลาประเทศไทย เป็นเกมคู่ระหว่างชิมิสึเอสเพาต้นสกัดของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา ที่มีทั้งหมด สิบสอง แต้มจากทั้งหมด ยี่สิบสาม นัดรั้งอันดับที่ เจ็ด ของตารางคะแนน เปิดบ้านรับมือกับทางซังกันโทสุนะฮะ ทีมอันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนน ที่มีทั้งหมด สิบแปด แต้มจากทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัด โดยคู่นี้มีแฟนบอลนะผมสามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางช่องนาย เอ็ม คอร์ด เอช ดี นะฮะ ช่องหมายเลข สามสิบ ได้เลยครับ โดยสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนั้นนะผมงานนี้รวมทุกรายการเจอกันทั้งหมด สิบแปด ครั้ง ชิมิสึเอสเพาชนะ เจ็ด ครั้งซากันโทสึชนะ ห้า ครั้ง และก็เสมอกันไป หก นัดนะฮะ ส่วนการเจอกันในเจลีก สองพันยี่สิบ เลกแรกที่บ้านอของซากันโทสึนั้นวันที่ สอง กันยายนที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าทั้งสองทีมเสมอกันด้วยสกอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งเกมนั้นธีรศิลป์แดงดามีชื่อออกสตาร์ทเป็นทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวจริง ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลังนาทีที่ หกสิบเอ็ด นั่นเอง เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่านะฮะ โดยงานนี้นะผมทางเจ้าถิ่นชิมิสึเอสเพาที่มีปีเตอร์คลามอฟสกี้กุนซือใหญ่วัย สิบเอ็ด ปี คุมทัพเกมล่าสุดบุกไปแพ้ เอฟ ซี โตเกียว หนึ่งต่อสาม ทำให้แพ้รวดมา ห้า เกมติดต่อกัน โดยเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาไม่มีชื่อมา สาม เกมติดต่อกันแล้วทว่ามีข่าวดีหลังภาพล่าสุดนะฮะจากสโมสรกองหน้าทีมชาติไทยรายนี้ได้กลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วมีลุ้นลงสนามในเกมนี้ด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามนะผมเชื่อมาว่ากุนซือชาวออสเตรียนะครับผมจะยังคงใช้แนวรุกชุดเดิมที่ทำได้ดีในเกมที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นคารินยอสจูเนียร์รวมทั้งจูเนียร์ดูตรานะฮะที่ซัดได้สองเกมติดต่อกัน โดยหัวหอกทัพช้างศึกวัยสามสิบสองปีรายนี้ พร้อมลุ้นออกสตาร์ทในฐานะตัวสำรองในเกมเกมนี้ ส่วนทางฝั่งนะผมความพร้อมของทางทีมเยือนนะฮะซากันโตสึภายใต้การนำทีมของคิมวยองฮวีเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้คาชิมะแอตเลอร์ไปศูนย์ต่อสอง ทำให้แพ้เป็นเกมที่สี่ติดต่อกัน อย่างไรก็ตามฤดูกาลนี้ไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะฮะ แล้วก็พร้อมโรเตชั่นนักเตะดาวรุ่งนะฮะ เป็นส่วนใหญ่จะลงในเกมในวันนี้ และก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์กันต่อไป สำหรับสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้นะฮะ ของทางฝั่งชิมิสึเอสเพานั้น ก็จะใช้ระบบ สาม หนึ่ง สี่ สอง ก็ได้แก่ โยเฮอิ นิชิเบะ วันโด เรนาโต อัลกุสโต มิตสึนาริ มูสกะ มิสึนาริ มูสกะ โอโยสุเกะ คาวาอิ โยสุเกะ โกโตะ เอลซินโย เคนตะ นิจิซาวะ คารินยอส จูเนียร์ และก็จูเนียร์ ดูตรานะฮะ ส่วนว่าฝั่งทางทางซังกาโตสุนะผม ที่คาดว่าจะลงสนาม สิบเอ็ด ตัวจริงนั้นก็ประกอบไปด้วย โยเฮอิ ทาคาโอกะ ปาร์คจองซู เทรุกิ ฮาระ เรียวยะ โมริชิตะ ยูโตะ อุชิดะ ริกิ ฮาราคาวะ ไดอิกิ มัตสึโอกะ ทาเคชิ คานาโมริ ฟูชิ ฮอนดะ เจียโก อาเวส และก็เรนโซ โลเปส นะครับ โดยการนี้ไปตามติดตามชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับผม ขอให้เจ้ามุ้ยนะฮะ ได้ลงเป็นตัวจริงในเกมเกมนี้ และก็ซัดประตูสัก หนึ่งถึงสอง ลูกกันด้วยกันกันนะครับ เพื่อแฟนบอลนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ซูมาเร่ชึ่งแข้งเทโรสุดยอดจริงๆ โดยงานที่ทางโมฮัมหมัดูซูมาเร่กองหน้าวัย ยี่สิบหก ปีคนนี้ ทีมชาติมาเลเซียที่โอนสัญชาติมาจากแกมเบีย ลงรับใช้ทีมชาติมาเลเซียมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะฮะ ย้ายมาร่วมทีมสโมสรฟุตบอลมังกรโล่เงินโปลิศเทโร เอฟซี ในศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ซึ่งเป็นทีมลีกสูงสุดของประเทศไทย ได้เริ่มทำการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมอย่างจริงจังหลังพ้นกักตัว สิบสี่ วัน ซึ่งในการฝึกซ้อมต่างได้รับการต้อนรับอย่างดีจากเพื่อนร่วมทีมกันเลยนะฮะ โดยทางด้านของโมฮัมหมัดูซูมาเร่นั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางแอสโตอารีนาสื่อของมาเลเซียมาว่าสิ่งที่เขาเห็นตอนแรกนั้นในการเดินทางมาจากสนามฝึกซ้อมของสโมสรเทโรนั้นก็คือผู้เล่นส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดจะเดินทางมาถึงสนามซ้อมก่อนเวลาเป็นจำนวนมากนะฮะน่าจะเกือบทั้งหมดด้วยซ้ำไปซึ่งนักเตะที่ไปถึงก่อนจะมีการฟื้นฟูสภาพร่างกายและการฝึกซ้อมเบาๆ ด้วยตัวของมันเองเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะสำหรับฟุตบอลอาชีพซึ่งโค้ชเทโรรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนั้นก็ให้ความช่วยเหลือเขาดีมากเลยในการให้โค้ชฟิตเนสดูแลไปอย่างใกล้ชิดเป็นว่างานนี้โมฮัมหมัดูซูมาเร่คนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่สำคัญกับทางโปลิศเทโรเป็นอย่างมากเลยครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าลีลาของเขาจะแจ่มแมวมากแค่ไหนนะฮะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ โค้ชโอ่งเผยความรู้สึกเมื่อกำลังจะได้กองหน้าระดับพรีเมียมเข้ามาสู่ทีม โดยกันนี้โค้ชคนไหนบ้างจะไม่ดีใจบ้างกันบ้างนะครับเมื่อทางโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนกุนซือใหญ่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนั้นได้พูดถึงกรณีที่ทีมมีข่าวว่าเตรียมจะคว้าตัวธีรศิลป์แดงดากองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยจากสโมสรชิมิสุเอสเพาในศึกเจลีกญี่ปุ่นมาว่าเป็นเรื่องจริงคือผู้บริหารยื่นข้อเสนอไปประมาณยี่สิบสี่ล้านบาทก็รออยู่ได้ว่าจะเป็นอย่างไรการได้กองหน้าระดับพรีเมียมเข้ามาร่วมทีมนั้นผมเป็นโค้ชก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นอย่างมากๆเลยครับ สุดท้ายแล้วดีลของธีรศิลป์นั้นจะเป็นอย่างไรต้องรอประกาศยืนยันกันอีกครั้งในช่วงเร็วๆนี้ได้อย่างแน่นอนก็ต้องรอดูแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะผมว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะของทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะโหดจริงๆไหมต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สิบเอ็ด สโมสรไทยลีกผ่านคลับไลเซนซิ่งระยองปราการไม่ผ่านโปลิศตราดไม่ส่ง โดยงานนี้นะผมคณะกรรมการพิจารณาการออกใบอนุญาตตราสโมสรหรือว่า First Entrance Body นะฮะได้มีการประชุมพิจารณาสโมสรที่ยื่นขอใบอนุญาตของสโมสรในระดับ เอ เอฟ ซี เพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League ฤดูกาลใหม่นี้โดยผลจากการประชุมและก็พิจารณานั้นก็มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ สโมสรที่ผ่านการพิจารณานั้นได้รับใบอนุญาตสโมสรระดับ เอ เอฟ ซี ก็ได้แก่ หนึ่ง บุรีรัมย์ยูไนเต็ด สอง ทรูแบงคอกยูไนเต็ด สาม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด สี่ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ห้า พี ที ประจวบ เอฟ ซี หก บี จี ปทุมยูไนเต็ด เจ็ด ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี แปด ชลบุรี เอฟ ซี เก้า สุโขทัย เอฟ ซี สิบ สุพรรณบุรี เอฟ ซี และก็ สิบเอ็ด นะผมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับ ส่วนสโมสรนั้นจะต้องปรับค่าส่องสว่างไฟของสนามการแข่งขัน Floodlight Level ให้ได้มาตรฐานของการแข่งขันที่ หนึ่งพันแปดร้อย ลักนะฮะ โดยรับการผ่อนผันจาก เอ เอฟ ซี ให้สามารถปรับปรุงได้จนกว่าจะถึงวันแข่งขันในนัดแรกของรายการ เอ เอฟ ซี Champions League ในฤดูกาลใหม่นี้ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการพิจารณานะฮะ โดยมีเงื่อนไขด้านโครงสร้างพื้นฐาน หรือว่า Infrastructure นะผมได้แก่ หนึ่ง การท่าเรือ เอฟ ซี โดยให้สโมสรดำเนินการตามแผนดังต่อไปนี้ หนึ่ง ส่งแผนการปรับปรุงระบบไฟฟ้าของสนามแพทสเตเดียมพร้อมกับยื่นรายชื่อสนามสำรองที่ผ่านมาตรฐานระดับ เอ เอฟ ซี สำหรับใช้ในการแข่งขันรายการ เอ เอฟ ซี Champions League ในฤดูกาลใหม่นี้มายังคณะกรรมการพิจารณาการออกใบอนุญาตสโมสรหรือว่า เอฟ ไอ บี นะฮะภายในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ถึงนี้ จะมาข้อที่สองก็คือโดยกำหนดแล้วเสร็จเนี่ยของแผนการปรับปรุงระบบไฟฟ้าสนามแพทสเตเดียมคือก่อนนัดแรกของไทยลีกครึ่งฤดูกาลหลัง เอ็ม ดี สิบหก เนี่ยขณะที่ค่าสว่างของสนามนั้นได้รับการผ่อนผันจาก เอ เอฟ ซี ให้สามารถปรับปรุงได้จนกว่าจะถึงวันแข่งขันในนัดแรกของรายการ เอ เอฟ ซี Champions League ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองครับ ส่วนสโมสรที่ไม่ผ่านการพิจารณาได้แก่ หนึ่ง ระยอง เอฟ ซี คือไม่ผ่านการพิจารณาเนื่องจากไม่ผ่านเกณฑ์ด้านสนามการแข่งขันมาตรฐาน เอ เอฟ ซี สอง สมุทรปราการซิตี้ที่ไม่ผ่านการพิจารณานั้นเนื่องจากไม่ผ่านเกณฑ์ด้านสนามการแข่งขันมาตรฐาน เอฟ ซี เช่นกัน ทั้งนี้สโมสรที่ไม่ผ่านการพิจารณานั้นนะฮะสามารถยื่นเรื่องสู่คณะอุทธรณ์หรือว่า Appeal Body นะฮะภายในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้สำหรับสโมสรที่แจ้งความจำนงไม่ยื่นขอใบอนุญาตสโมสรในระดับ เอ เอฟ ซี ก็ได้แก่ หนึ่ง โปลิศเทโร เอฟ ซี และก็ สอง ตราด เอฟ ซี นะครับ เป็นการทำให้ถูกต้องถูกควรและเป็นระดับสากลนะฮะผมถือว่าทำได้นี่ถือว่าแจ่มแมวเลยนะฮะผมบอกไปเลยงานนี้ และนี่ก็เป็นเที่ยงทันข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ